นั่งพัก
พี่น้องเอ้ยยายสุไลลืมถิ่มประเพณีหีดเก่าเฮาเด้อ ซุ่มลูกหลานพวกหมู่เจ้ามาค่อยถ่าสืบสาน วัฒนธรรมพื้นบ้านของปู่ย่าตายาย มีหลายอันหลายแนวที่ลูกหลานบ่ทันฮู้ ให้เชิดชูรักษาไว้ประเพณีไทยไว้คือเก่า ขาดลูกหลานรุ่นหมู่เฮา บ่สืบไว้สิยืนได้บ่ใด
เอาไปที่ให้เลย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอา
เมตตาหลวงสัตว์ทั้งปวงมีนานา
ได้ไหน
สัตว์ปีกบินบนฟ้าสัตว์ปูปลา แม่น้ำเย็น สัพเพ นาสัตตา อาเวรา อย่าจองเวร สัตว์ตายหรือสัตว์เป็น จงอยู่เย็นสถาพร
โอ้ย
เพ
เออ
เทวดา พวกผู้ข้า ขอวิงวอน ลูกข้า ป่าดงดอนทั่วสิงคอนสุขทุกวัน เท ทุกขาลา
หาหมองลงให้มันได้เด้อ
ม นุสสา มารวมกัน จิตใจ โทษมัน อภัยกัน มีเมตตา โชคดีพามาลาย พ่อแม่ให้ ทำบุญไป ทำบุญส่งไปให้ จึงได้กิน อิ่มสมใจ ทำบุญ ต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย ทำบุญต้องเร็วไว ถ้าช้าไป เสียใจเอ่ย
ครับ นี่ก็พา ทุก